สวัสดีครับท่านผู้ชม จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้คือ บนชั้น 2 ของสถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่น มองไปรอบๆ ไปพู้นทางถนนศรีจันทร์ ก็เห็นว่าถนนศรีจันทร์นั้นเป็นถนนเศรษฐกิจเนาะ เพิ่นพัฒนาเก็บเมี้ยนสายไฟ สายสื่อสารต่างๆ นี่ลงใต้ดินเบิดครับ จะเห็นแต่เสา เห็นแต่เสาไฟอยู่บนถนนศรีจันทร์ ซึ่งถือว่าเป็นถนนสายที่งามที่สุดสายหนึ่ง ทีนี้เรื่องราวของไฟส่องสว่างหรือว่าหัวเสานี่ เพิ่นสิเอารูปหล่อของตัวละครในวรรณคดีเรื่องสินไซ บ่ว่าสิเป็นสินไซเองก็ดี เป็นสีโห แล้วก็เป็นสังทอง ไปไว้บนยอดของหัวเสาไฟส่องสว่าง นี่เพิ่นก็ได้แนวคิดในการอนุรักษ์วรรณคดีของภาคอีสาน วรรณคดีที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องสินไซเนี่ยนะครับ ซึ่งได้มาจากฮูปแต้มที่วัดชัยศรี บ้านสาวัตถี ในฮูปแต้มนั้นก็จะเล่าเรื่องถึงว่าสามอ้ายน้องคือสินไซ สีโห สังทองนี่ได้รับมอบหมายภาระหน้าที่จากพญาเปงจานนี่ ให้ไปนำเอาอาชื่อว่านางสุมณฑา ซึ่งถูกยักษ์กุมภัณฑ์นี่ลักไปพู้นไว้ในเมืองบาดาล ให้กลับคืนสู่เมืองเปงจานให้ได้นะครับ ในเรื่องของรูปร่างรูปลักษณ์ของตัวละครในวรรณคดี ท้าวสินไซก็สิมีความสามารถในการยิงศรหรือยิงธนู บ้านเฮาว่าแผลงศร ท้าวสีโหซึ่งมีลำตัวส่วนหนึ่งเป็นช้าง ส่วนหนึ่งเป็นสิงโตนี่ ก็มีภาระหน้าที่ในการพาอ้ายครับ ส่วนท้าวสังทองนี่ มีภาระในการนำพาคณะคือกัน เพราะว่าพอไปถึงแม่น้ำแล้ว ท้าวสังทองนี่ก็สิแปลงร่างเป็นเรือ สำหรับให้ผู้ติดตามทั้งหลาย โดยเฉพาะสองอ้ายน้องนี่ได้ข้ามไปได้ พร้อมๆ ทั้งบริวารของเพิ่นนั่นล่ะ ภารกิจอันสำคัญนี้ เพิ่นกะกว่าจะไปถึงเมืองเปงจานได้นี่ เพิ่นต้องผ่านด่าน ซึ่งเป็นด่านสำคัญที่ยักษ์กุมภัณฑ์นี่ตั้งสกัดเอาไว้ มีหลายด่าน ทั้งด่านงูซวง ด่านพญาธร หลายๆ ด่าน ซึ่งแต่ละด่านนั้นก็สามารถต่อสู้เอาชัยชนะคืนมาได้ บางเทื่อเพิ่นก็หลงเข้าไปพุ้นเด้ ในเมืองของนางกินนรีหรือนางมัคคลีผลนี่นะครับ จนว่าได้นางมัคคลีผลนี่เป็นลูกเป็นเมีย นั่นในเรื่องของวรรณคดีเนาะ ก็ต้องขอขอบใจทางเทศบาลจังหวัดขอนแก่นนี่นะ เทศบาลนครขอนแก่นนี่ ได้เล็งเห็นความสำคัญจุดนี้ก็นำมาแปลเป็น นำมาเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็แปลความหมายสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีหรือเรื่องราวนิทานที่สำคัญของภาคอีสานเอาไว้ ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สบายดี สวัสดีครับ